มาสวัสดีครับผมกาน้อยหนุ่มบุรีรัมย์ครับมื้อนี้ครับ เบิ้งครับมื้อนี้ครับพันยอดครับคนตาเป็นกอบครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปักช่องเนี่ยปักช่องหนึ่งบุรีรัมย์ด้วยนะครับ
ฮะ ฝากช่องน้ำด้วยครับหนึ่งบุรีรัมย์ครับผม
ปักช่อง
นี่ครับ
ติดตามไลฟ์ไปเลยเลย
ทั้งนี้แน่อย่าเข้ากล้องแม่
สอง สามร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวสายงานเบะอัน
นี่นี่
มาเพิ่งเคียวครับ
ทางนี้
ทีมงานเบะโตครับสายลุยครับผม
ทางนี้ขึ้นกล้องนี่มันจังวิวหลายทาง
เฮ้
เออสัมผัสทางนี้วิวหลาย
สาวเจยครับผม
จังหวัดไหนจังหวัดไหน
อยู่ไสครับเนี่ย
โคราช
ว่าได้ไหม
มีมีแฟนยัง
บ่โสดโสดโสด
อันนี้ก็ แต้วแหวว สาวสาวสีบุญเรื่องเตี๋ย
บ้านมาเนี่ยเอาแล้ว
นี่ครับเบิ่งเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งบรรยากาศครับ นั่งรอเวลาครับนี่แบ่ใหญ่เขาครับผม
คนเบิ่งเป็นแสน
<laughs>
แต่เขาบ่ได้เบิ่งกันเลื่อนผ่านเป็น
เลื่อนมาได้สิ เบิ่งครับนั่งรอเวลาเลยครับผมจีสบายบ่สบายติดต่อมาได้ครับติดต่อมาได้อีซิครับ พุ่น นี่ครับมาดามครับ มีมีมาดามพร้อมนะครับนี่ครับ
ยามสำบาย
โสดครับโสดมาดามโสด
ยามคันน่ะนะบ่ไทยก็เบิ่งไง
ว่าได้ไหม
ไป
มาทานครับมาทานทีมงาน
มาฐานครับผม
ไม่อยู่อยู่ไม่ได้
บาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณไหมคุณไหมลั่งอะไร
โอ้ลังลังออกไปครับคุณ
ทีมงานดึงเกม
ที่ ดึงเกมอย่างเดียวครับผม เอ้งไหลลืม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 ออก หลายคนอยู่ นี่แหละครับตัวเด่นเราครับ ตัวสกัดดาวรุ่ง แม่งหลายไส้เลยครับ กำลังเลิกงานครับผม ก็มีอยู่ประมาณสี่สิบนายครับ อันนี้ทีมงานอาวีครับผม แบกเขียวครับ แบกเขียวคนครับ แบโอครับแบโอแบโอครับแบโอ